สวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับ ผมจักรพลพัฒน์ผลสวัยครับ ผู้แทนศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรี วันนี้มาพบกับท่านสมาชิกนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็สำหรับวันนี้เลยนะครับ ผมได้นำในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่อยู่ในยุคต้นที่มี ผิวพรรณวรรณะที่มีความคลาสสิกและเก่ามากนะครับ และที่สำคัญมีคราบแคลไซต์ขึ้นนะครับ ปกคลุมเกือบทั้งองค์นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะจะมีพุทธศิลป์ที่สวยงามขนาดไหนนะครับ เนื้อหาวรรณะผิวพรรณวรรณะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมองค์ที่หนึ่งพร้อมๆกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับ ถือได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ มีความสำคัญและหาชมยากนะครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคต้น องค์นี้ผมให้รหัสเป็น เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ มูลค่าตั้งอยู่ที่ สามสิบ ล้านนะครับ ให้บูชาภายในปีนี้นะครับ ที่ สองหมื่น บาทนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังกาบหมากนะครับ หลังกาบหมากก็คือนะครับ เขาจะใช้กาบหมากของลูกหมากเนี่ยแหละครับนะครับ แล้วนำมา แบ่งครึ่งแล้วก็ปาดตรงส่วนมุมนะครับ แล้วก็สับใช้มีดคมๆสับนะครับ แล้วก็นำมาขูดกับข้างหลังองค์พระ เลยเรียกว่าลายกาบหมากนะครับ ก็ เขาเรียกว่าป้องกันเสนียดจันไรนะครับ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้ท่านสมาชิกได้มีโอกาสครอบครองนะครับ บูชานะครับ เพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้น นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคต้นที่ล้ำค่ามากนะครับ หลักๆแล้วพิมพ์นี้นะครับ ก็ จะอยู่ในกลุ่มพิมพ์ของท่านหลวงสิทธิ์นะครับ หลวงสิทธิ์ก็เรียกได้ว่าแกะพิมพ์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เนื้อหาความเก่านี่ สมบูรณ์และลงตัวมากๆ เห็นไหมครับ โอ้โห เวลานำเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับ เราจะเห็นร่องรอยการ เห็นร่องรอยของลักนะครับ ที่ซึม นะครับ ตามร่องของการปีแยก นะครับ เห็นคราบแคลไซต์ผิวด้านบนขององค์พระเนี่ยมีความ มันวาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มเป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่างาช้างนะครับ วงแขนด้านซ้ายมือองค์พระเนี่ยร่องจะลึกกว่าด้านขวานะครับ สังเกตที่บริเวณท้องลงมานะครับ จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนร่องนะครับ ร่องท้องนะครับ ก็คือท่านตั้งใจที่จะแกะให้เป็นลักษณะของ อ่าสังคตินะครับ แล้วก็มีชายจีวรนะครับ ชัดเจน เห็นปลายเท้า โอ้โห สวยงามนะครับ เห็นเป็นปลายเท้าชัดเจนมากนะครับ ฐานชั้นที่สอง นะครับ ฐานเขียงแกะได้สวยงามมากๆเลยนะครับ แข้งสิงห์อ่านะครับ เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะเหมือนแข้งสิงห์เลยนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ ฐานชั้นแรกนะครับ ก็มีความหนักแน่นมั่นคงนะครับ สวยงาม เนื้อพระเนี่ยสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นความเหี่ยว นะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับ ผลึกแคลไซต์ขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ลายกาบหมาก จะเห็นคราบปูนนะครับ ที่งอกออกมานะครับ ในส่วนที่ลึกลงไปนะครับ มีความเป็นธรรมชาติ ที่สวยงามมากนะครับ หลังกาบหมากก็ไม่ค่อยได้ พบมากนะครับ เดี๋ยวลอง วงเข้าลึกๆหน่อย องค์นี้สวยนะฮะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับ องค์นี้ เห็นเนื้อหาไหมครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ ดูซุ้มเนี่ยฮะ แตกเป็นลายงาเลยนะครับ ซุ้มแตกลายงาแล้วก็ มีเม็ดแดงนะครับ ซุ้มแตกแล้วก็มีในส่วนของคราบลักเนี่ยนะครับ ลงไปซึมตามส่วนที่ปิเลยทำไม่ เลยทำให้เราเห็นไม่เห็นนะฮะ รอยที่ปิเลยนะครับ จะ เป็นลักษณะเหมือน เส้นเลือดดำ โอ้โหนะครับ สวยงามมากๆเลย ซึมลงไป เห็นไหมฮะ เนื้อหาความเก่าเก่ามาก นะครับ เขาเรียกว่าองค์พระมีความฉ่ำมีความนวลนะครับ นี่บริเวณอก สวยงามจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเห็นร่องรอยการหดยุบงอกนะครับ ชัดเจนมากนะครับ บ่งบอกให้เห็นถึง ความเก่าตามกาลเวลาเลยนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูองค์ถัดไปกันนะครับ องค์ถัดไปนะครับ มุมสูงก็จะเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สวยงามครับองค์นี้ นะครับ ใครชอบก็ เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ รีบจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไปดูองค์ถัดไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองพิมพ์ทรงนี่หนักแน่นมั่นคงสง่างามนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนรหัสนิดนึง เอ ศูนย์ สอง นะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับก็จะ มีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับเกศจะเอียงไปทางด้านขวามือเราซ้ายองค์พระนะครับ ซุ้ม แกะได้สวยงามพุทธศิลป์ออกไปทางสุโขทัยนะครับ ตัดชิดขอบ ตัดชิด ซุ้มอ่านะครับตัดชิดซุ้ม เห็นไหมฮะด้านหลัง ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับสวยงามมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้ ดูเนื้อหาความเก่าครับ เนื้อมีความแห้งมากๆนะครับแล้วก็มีคราบแคลไซต์ขึ้น นะครับปกคลุมที่ผิวนะครับเห็นมวลสารชัดเจนนะครับเม็ดดำเม็ดแดง ลักที่ซึมร่องรอยของการปิ เนื้อพระมีความเหี่ยวครับ นะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ นี่แหละครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสำคัญนะครับหลายๆท่านบอกพิมพ์นะครับ บางท่าน วงการเซียนพระนะครับบอกให้ดูพิมพ์เป็นหลักนะครับแต่ถามว่าเคยเห็นแม่พิมพ์ไหมไม่เคยเห็น เขาก็เป็นลักษณะเหมือนกับสอนจำๆกันมานะครับซึ่งผมดูแต่ละองค์ที่นำออกมาออกคลิปกันนะครับแทบไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็ผมเชื่อได้ว่าดูที่พิมพ์ของข้าเป็นหลักดีกว่า <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะเก็บพระนะครับ เราเก็บพระที่มี ที่มาที่ไปที่ชัดเจนดีกว่านะครับพิมพ์ทรงสวยเนื้อหา นะครับสวยงามแบบนี้นะครับเก็บได้สบายใจ ด้านหลังนะครับสวยงาม ไปดูองค์ถัดไปครับวันนี้ จัดมามอบให้จำนวนหนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สาม เอ ศูนย์ สาม ครับด้านหน้าด้านหลัง ก็มาพบพิมพ์ใหญ่บ้างนะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่ ของหลวงศิษย์นะครับ เป็นพระเก่า พระยุคต้นนะครับ คราบปูนปกคลุมหมดแล้วนะครับมองไม่เห็นแล้วด้านข้างนะครับ โอ้โหเก่าสวยงามมาก คลาสสิก สวยไหมครับอื้อหือเวลานำเข้ากล้องเป็นไงครับสวยจริงๆเนื้อหานี่คราบปูนนี่ขึ้นหนาแน่นมากเลยนะครับเห็นร่องรอยการหดยุบชัดเจนนะครับ เนื้อพระ เขาเรียกว่าเก่าตามกาลเวลานะครับดูดีๆจะเห็นพระกันหนึ่งข้างนะครับ ลักษณะออกไปทางสุโขทัยพระแก้วขาวนะครับ วงแขนแกะพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ วงแขนซ้ายขวาเท่ากันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการแกะพิมพ์ เห็นปลายเท้าชัดเจนหัวเข่านูนเด่นเป็นสง่านะครับ ฐานแต่ละชั้นแกะพิมพ์ได้สวยงาม เห็นความเหี่ยวนะครับเนื้อพระแบบนี้นะครับใครบอกไม่เก่าไม่ถึงยุคนะครับคุณต้องไปตัดแว่นนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ใหม่นะครับ ถ้าบอกว่าพระแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ไม่เก่านะครับ เพราะในวงการที่เล่นกันพระใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าบอกว่าพระแบบนี้ไม่เก่า <laughs> นะครับ เอ่อ ก็บางท่านนะครับ ก็จำกันมาแบบผิดๆไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราเก็บพระที่มีหลักฐานที่มีที่มาที่ไปแน่นอนที่สุด ไปดูองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่ องค์ที่สี่นี้ออกไปลักทางสุโขทัยเลยนะครับ เอ ศูนย์ สี่ ด้านหน้าด้านหลังครับ พระยุคต้นนะครับ ก็มีกรอบบังคับแม่พิมพ์แล้วนะครับ หลวงศิษย์แกะหลายพิมพ์นะครับ ไม่ได้แกะแค่พิมพ์เดียว นี่คือพิมพ์ของท่านหลวงศิษย์ จะมีเห็นไหมฮะ พิมพ์ทรงอกนี่จะแตกต่างจากท่านหลวงวิจารณ์มากเลยนะครับ แต่ก็มีกรอบบังคับแม่พิมพ์ตั้งแต่ยุคต้นมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ เนื้อหาเก่ามาก คลาสสิกสุดๆเลยนะครับ เกศทะลุซุ้ม เนื้อมีความเหี่ยวมากเลยนะครับ มีความฉ่ำนวลนะครับ คราบปูนนี่ขึ้นปกคลุมเต็มหมดเลยนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้เลยนะครับ ผมได้นำ ผมได้นำมาล้างนะครับ ล้างด้วยน้ำอุ่นเนี่ยแหละนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ เอ่อ น้ำส้มสายชูนะครับ เขาจะกัดเนื้อพระนี่แห้งด้านเลยนะครับ ใช้น้ำอุ่นนะครับ ล้างเปิดผิวบางท่านไม่ ไม่ชอบคราบปูนเยอะๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ดูองค์ที่ล้างนะครับ รุ่นเดียวกับรุ่นนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมนำมาล้างนะครับ ยังไม่ต้องดูรหัสแล้วกันนะฮะ องค์นี้นำมาล้างรุ่นเดียวกันนะฮะ รุ่นเดียวกันกับที่ให้ชมไปนะครับ เดี๋ยวนำเข้ากล้องกำลังขยายสูง ว่าเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ เนื้อ เนื้อนี่แบบ โอ้โห แบบจัดมากๆนะครับ องค์นี้ผมได้นำน้ำอุ่นมาล้างนะครับ คราบปูนออกนะครับ เนื้อเป็นไงครับ จัดมากๆเลยนะครับ โอ้โห แทบเห็นทุกอนูเลยนะครับ ในส่วนของลักนะครับ ที่ซึม เห็นไหมครับ ก็ยังมี นี่ผมใช้แปรงสีฟันขัดแล้วนะครับเนี่ย นี่คือเขาเก่ามากๆนะฮะ ตามกาลเวลานะครับ ไปดูองค์ถัดไปครับองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ ห้า ครับ ด้านหน้าด้านหลัง สวยงามนะครับ สวยไหมฮะ พิมพ์ทรงนะครับ นี่คือพิมพ์ทรงที่มีกรอบบังคับแม่พิมพ์ยุคต้นนะครับ ของท่านหลวงสิทธิ์นะครับ เนื้อหาเก่ามาก ถ้าเราจะเทียบพระยุคต้นนะครับ ต้องเอาเนื้อแบบนี้ไปเทียบนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบปูนนะครับ อันนี้จะแก่ เขาเรียกว่าแก่ปูนสุกนะครับ ก็จะนำปูนมาหมักกับใส่น้ำนะฮะ หมักปูนนะครับ ก็จะมีคราบปูนเนี่ยออกมาพร้อมกับน้ำมันนะครับ แล้วก็แห้งกลับเข้าไปนะครับ ก็ไปอยู่ที่ผิวนะครับ เขาเลยเรียกว่าการงอก ด้านหลังนะครับ เห็น โอ้โห สวยงามนะครับ เนี่ยครับ ร่องรอยความเก่ามาก สุดๆเลยนะครับ ไปดูองค์ถัดไปนะครับ มาเป็นพิมพ์สุโขทัยบ้างนะครับ พิมพ์สุโขทัย องค์นี้รหัส เอ ศูนย์ หก ครับ ด้านหน้าด้านหลัง นี่สุโขทัยนิยมนะครับ สุโขทัยนิยม สวยงามไหมฮะ โอ้ย องค์นี้นะครับ สวยจริงๆ เกศทะลุซุ้ม เห็นกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม นี่ยุคต้นนะฮะ เป็นพระยุคต้นนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สุโขทัยนิยมนะครับ เนื้อหาความเก่านี่สุดๆเลยนะครับ ดูความสวยแล้วกันนะครับ โอ้โห แกะพิมพ์ได้สวยงามจริงๆ คงไม่ต้องซูมลงไปลึกๆนะครับ แค่มองแค่นี้ก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับโอ้ สวยงามครับ เดี๋ยวไปดูองค์ที่หก และองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ด นี่คัดสวยๆมาให้ท่านสมาชิกได้ครอบครองกันนะครับ เอ ศูนย์ เจ็ด ด้านหน้าด้านหลัง องค์นี้ก็สวยนะครับ เก็บได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ โอ้โห สวยงาม ซุ้มกรอบนะครับ ชัดเจนมาก วงแขน พระพักตร์ สวยงาม ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ โอ้โห เนื้อหานะครับ สุดๆ ขาว สวยงามมากนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ชัดเจน นะครับ คราบแคลไซต์นะครับ คราบปูนนะครับ ด้านหลังก็สวยงามมากนะครับ เห็นการงอกหดยุบเหี่ยวนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนี่ตามตำราเลยนะครับ สวยงามครับ ไปดูองค์ที่แปด คลิปนี้สักสิบองค์แล้วกันนะครับ ใช้เวลาชมไม่นานนะฮะ สบายๆ ด้านหน้าด้านหลัง องค์นี้ก็สวยนะครับ หลายๆท่านชอบพิมพ์สุโขทัยนิยมนะครับ โอ้ด้านข้างนี่คราบปูนขัดปกคลุมหมดแล้วนะครับ โอ้โห เนื้อหาความเก่านี่สุดๆเลย พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สุโขทัยนะครับ เห็นคราบ ลัก นะครับ คราบแคลไซต์ขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ เนื้อหามีความฉ่ำนวล มีความเหี่ยวนะครับ ด้านหลัง เก่ามาก อ่า นะครับ ไปดูองค์ถัดไปนะครับ องค์เก้า ครับองค์สวยๆให้องค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้า เอ ศูนย์เก้า ด้านหน้าด้านหลังครับ โอ้นะครับ พิมพ์ทรงสวยงาม ตรงนี้คราบปูนเยอะ คราบแคลไซต์ขึ้นเต็มองค์เลยนะครับ อื้อหือ มองไม่เห็นเนื้อจริงๆแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเก่าถึงยุคมาก นะครับ เนื้อหาด้านหลังนี่สุดๆเลยนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ อีกสักหนึ่งองค์นะครับ สำหรับพิมพ์สุโขทัยนะครับ องค์นี้ อ่า องค์นี้ก็สวย เอ หนึ่งศูนย์ นะครับ ด้านหน้าด้านหลัง คราบแคลไซต์ขึ้นเยอะมากนะครับ นะฮะ โอ้โห สวยงามนะครับ องค์พระมีมิติ ซุ้มนะครับ โอ้โห สวยงามฮะ เห็น ร่องอกชัดเจนนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้อยู่ในยุคต้นนะฮะ พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อหาความเก่าสุดๆ ด้านหลังเห็นรอยปูไต่นะครับ ก็คราบปูนแซงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวแถมในส่วนของพิมพ์ ฐานแซมเข้าไปให้สององค์นะครับ สององค์ ก็ เป็นองค์ที่สิบเอ็ด ให้บูชาที่ สองหมื่น นะครับ ก็เหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ ก็องค์นี้ก็สวยนะครับ นะฮะเนื้อขาว เรียกได้ว่านะครับ เนื้อสวยมากนะครับสำหรับพิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับ บอกได้เลยว่าหาแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ไม่เจอแน่นอนครับ สวยงามครับ ไปดูองค์ที่สองนะครับ ก็จะปิดท้ายด้วยองค์นี้เลยแล้วกัน องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสอง องค์นี้ก็สวยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ผิวพรรณวรรณะมีความฉ่ำนวลชัดเจนมากนะครับ ซุ้มสวยงามนะครับ โอ้โหนะครับ คราบแคลไซต์นะครับ เกศสวยงามนะครับ วงแขนชัดเจนนะครับ ฐานแต่ละชั้นชัดเจนมาก สวยงามจริงๆครับ ก็ชอบองค์ไหนด้านข้างนี่ โอ้โห รอยหนอนด้นนะครับ เนี่ยบ่งบอกให้เห็นถึงความเก่าเลยนะครับ ด้านหลังนี่เป็นหินไปแล้วนะครับ สิบสอง องค์นี้นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ติดต่อเข้ามานะครับ จองกันได้เลยนะครับ ก็สององค์นี้สวยนะครับ ฐานแซมเนื้อนี้พิมพ์นี้รุ่นนี้มีเหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมีที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุหลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพรนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทุกวันศุกร์นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดในการแบ่งปันพระสมเด็จวัดระฆัง ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นการไลฟ์สดนะคะ อัญมณีหยกสวยๆ โดยเราจะเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ที่ช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ ชื่อว่าศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกนะคะ มาชมไลฟ์สดนะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ